เจ้าหน้าที่สวมชุดป้องกันโรคเต็มตัว เมื่อวานนี้ที่โรงแรมโนโวเทลเถาหยวน พบหัวหน้าแผนกทำความสะอาดติดเชื้อ1ราย วันนี้พบพนักงานโรงแรมดังกล่าวติดเชื้อเพิ่มอีก3รายศูนย์บัญชาการระบุว่าเมื่อวานนี้หัวหน้าแผนกทำความสะอาดวัย 40 ปี ตรวจพบติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งมีหน้าที่หลักตรวจสอบความสะอาดของห้อง คอยให้ความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่สายการบิน ช่วยซื้อของและส่งของให้เป็นครั้งคราว ผู้ป่วยรายนี้มีอาการไอ น้ำมูกไหลตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน และได้ไปพบแพทย์ที่คลินิกถึง 3 ครั้ง แต่อาการไม่ดีขึ้น เมื่อวันที่ 27 เมษายน จึงเดินทางไปโรงพยาบาล ถูกตรวจพบติดเชื้อโควิด -19 ปัจจุบันเข้ารับการรักษาตัวในห้อง ICU ขณะเดียวกันมีรายงานพนักงาน 3 คนมีไข้ ซึ่งหนึ่งในนั้นวันนี้ได้รับการยืนยันตรวจพบติดเชื้อ และในขณะที่ตรวจเชื้อพนักงานรายอื่นๆ พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก 2 ราย
其实它在4月15号就应该进入说可传染期了。
เนื่องจากปัจจุบันมีนักบินไชน่าแอร์ไลน์ติดเชื้อแล้ว 10 ราย ส่วนใหญ่ไม่พบต้นตอการติดเชื้อ นักบิน 6 ใน 10 รายเคยพักที่โรงแรมโนโวเทลเถาหยวน ศูนย์บัญชาการจึงคาดว่าอาจเป็นการติดเชื้อคลัสเตอร์จากโรงแรมแห่งนี้ ได้เรียกตัวพนักงานโรงแรมทั้งหมดเพื่อตรวจหาเชื้อแล้ว การแพร่ระบาดจากนักบินยังคงขยายเป็นวงกว้าง อาจนำไปสู่การระบาดแบบคลัสเตอร์ ทั้งนี้ได้ฆ่าเชื้อทำความสะอาดโดยรอบสถานีรถไฟฟ้าสายสนามบินแล้ววันนี้นายเจิ้นหวนช่างผู้ว่าการนครเถาหยวนได้ไปตรวจสอบการดำเนินงานฆ่าเชื้อป้องกันโรคที่สถานีรถไฟฟ้าสายสนามบินและกล่าวเตือนประชาชนที่เดินทางเข้าไต้หวันในช่วงนี้รวมถึงพนักงานสายการบินที่เคยเดินทางไปต่างประเทศในช่วงนี้ห้ามใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะหากฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน1ล้านเหรียญไต้หวันสำหรับกรณีผู้ป่วยใหม่ที่เป็นหัวหน้าแผนกทำความสะอาดซึ่งเคยไปคลินิกถึง3ครั้งแพทย์ชี้ว่าพนักงานโรงแรมกักตัวอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงควรถูกระบุไว้ในบัตรประกันสุขภาพเพื่อให้สถานพยาบาลมีความระมัดระวังมากขึ้นหลังตรวจพบพนักงานโรงแรมโนโวเทลเถาหยวนติดเชื้อเจ้าหน้าที่สายการบินกว่า100รายได้ไปกักตัวที่สถานกักโรค 14 วันสายการบินไชน่าแอร์ไลน์ประกาศตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 พฤษภาคมยกเลิก 12 เที่ยวบินไปกลับลอสแองเจลิส ซานฟรานซิสโก แวนคูเวอร์ แต่เที่ยวบินขนส่งสินค้าไม่ได้รับผลกระทบ กรมอุตุไต้หวันเปิดเผยการคาดการณ์ฝนเดือน 5 ล่าสุด ชี้ว่าฤดูใบไม้ผลิปีนี้มีฝนตกน้อยลงมาก เนื่องจากช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังแรง ภาคใต้ไอน้ำไม่เพียงพอ ส่งผลให้ฝนฤดูใบไม้ผลิปีนี้มีเพียง 50% ของค่าเฉลี่ย โดยเฉพาะภาคกลางขึ้นไปทางเหนือ มีฝนตกน้อยลงอย่างชัดเจน จำนวนวันที่ฝนตกก็น้อยที่สุดในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งคาดว่าอาจเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ลานีญา สำหรับปริมาณน้ำฝนเดือน 5 ในปีนี้ กรมอุตุระบุว่าแม้ว่าปรากฏการณ์ลานีญาจะลดลง แต่การหมุนเวียนที่ผิดปกติของบรรยากาศ ที่ทำให้ฤดูใบไม้ผลิมีฝนตกน้อยลง ยังคงส่งผลกระทบต่อเนื่องจนถึงเดือนพฤษภาคม ดังนั้นอาจต้องรอจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม จึงจะเกิดฝนตกต่อเนื่องกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันคาดการณ์ว่าในฤดูที่จะมาถึงนี้ ไต้หวันจะมีอุณหภูมิปกติไปจนถึงมีอากาศร้อน ในส่วนของปริมาณน้ำฝน แม้ว่าช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมจะมีโอกาสเกิดฝนตกต่อเนื่อง แต่ปริมาณน้ำฝนทั้งหมดในเดือนพฤษภาคมยังคงอยู่ในระดับต่ำไปจนถึงระดับปกติ เดือนมิถุนายนอากาศจะแห้งแล้งจนถึงเดือนกรกฎาคม จึงจะมีโอกาสเกิดฝนตกตามปกติ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีของไทยได้ประกาศว่าจะเร่งฉีดวัคซีนให้ประชาชน 30 ล้านคนภายใน 3 เดือน และตั้งเป้าฉีดวัคซีนให้ประชาชน 50 ล้านคนภายในสิ้นปี รัฐบาลจึงได้จัดตั้งจุดฉีดวัคซีนตามปั๊มน้ำมัน สนามบิน รวมถึงร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ต สนามบินสุวรรณภูมิที่เคยเงียบเหงา ปัจจุบันเคาน์เตอร์เช็คอินได้กลายเป็นจุดฉีดวัคซีน
อ๋อเห็นด้วยครับว่าพื้นที่มันกว้างฮะการจัดการที่นี่ก็ดีครับผม มีเว้นระยะห่างที่ดีไม่ค่อยน่ากลัว ครับผม
ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา ประเทศไทยเกิดการระบาดของโรคโควิด-19 ระลอกที่ 3 ภาครัฐเร่งอนุมัติการใช้วัคซีนโคโรนาแวคของจีน และสั่งซื้อวัคซีนจากบริษัทอื่นอย่างเร่งด่วน แต่ท่ามกลางการเร่งฉีดวัคซีนเพื่อลดการแพร่ระบาดของโรค วิธีการจัดการกับเข็มฉีดยาและขวดวัคซีนเหล่านี้กลับกลายเป็นปัญหาใหญ่เช่นกัน ตัวอย่างเช่นเตาเผาขยะทางการแพทย์ที่โปรตุเกส ช่วงที่ผ่านมาขยะที่เกิดจากการฉีดวัคซีนเพิ่มปริมาณขึ้นอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่กำลังเก็บเข็มฉีดยาที่ใช้แล้ว ส่งไปยังจุดกำจัดขยะเพื่อทำการฆ่าเชื้อต่อไป สำหรับประเทศที่มีรายได้ต่ำ หากไม่มีทุนทรัพย์ที่เพียงพอ สุดท้ายแล้วขยะทางการแพทย์เหล่านี้อาจถูกกำจัดตามศูนย์กำจัดขยะกลางแจ้ง ซึ่งก่อให้เกิดอันตราย